ต่อค่ะต่อพี่น้อง เก็บต่อไม่รอแล้วนะคะ ที่พี่น้องบอกว่าเป็นอย่างคือบ่เอากรรไกรตัด คือบ่เอามีดตัด มันเร็ว มันแมนอยู่จ้า แต่ต้อก็สิขออธิบายในจุดตรงนี้นะจ้า มือหนึ่งต้อถือกล้อง ต้อบ่สามารถสิเอาอ่ากรรไกรหรือมีดตัดไปได้จ้า ต้อมือหนึ่งต้อถือกล้องด้วยจ้า ต้อก็เลยก็เลยต้องเก็บ เก็บแล้วเอาไปตัดที่บ้าน อีกจะอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าถ้าเก็บแบบนี้ก็คือ มันได้จำนวนดีคือกันจ้า แต่สมัยที่ต้อบ่ทันได้ทันได้เฮ็ด YouTube ตรงนี้ต้อก็เอามีดตัดในป่าคือกันนะจ้า ต้อสิบ่ไปนั่งรันสะอยู่บ้าน เพราะว่าบ่ไปนั่งทำความสะอาดอยู่บ้าน เพราะว่ามันมันกินเวลาจ้ะ มันใช้เวลาหลายคันเฮาบ่ไปบ้านอีกเทื่อนึงเฮาต้องไปเฮ็ดงานบ้านงานหยัง แต่ถ้าเฮาไปนั่งตัดขาอยู่บ้านไปทำความสะอาดอยู่บ้าน เวลาที่เฮาทำความสะอาดบ้านทำงานบ้านเฮาก็บ่มีเลยจ้ะเฮาต้องมานั่งตัดขาเห็ดอย่างเดียว แต่ตอนนี้ต้อก็ต้องจำเป็นจ้ะเพราะว่า จำเป็นต้องไปนั่งทำความสะอาดอยู่บ้าน มือต่อไปซาวอีกหมองหนึ่งก่อนเลยจ้ะเอากล้องไว้ เอากล้องไว้เห็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อน ซาวอีกฝั่งหนึ่งก่อน <laughs> ยาวอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่ามือหนึ่งต่อถือกล้องจ้ะก็เลย ก็เลยต้อง ล่าวเห็ดไปทำความสะอาดบ้านจ้าพี่น้องจ๋า มันก็เลยต้องเป็นแบบว่า อืมคำถามพี่น้องที่ถามมาว่าเป็นหยังคือบ่ เอากรรไกรตัดเป็นหยังจังบ่ เอาอ่ามีดตัดก็เหตุผลตรงนี้แหละจ้าเพราะว่าต่อเอาจำนวนเห็ดนำแล้วต่อเอาเห็ดเก็บเห็ดไปขายจริง ๆ ค่ะ อาชีพของต่อคือเก็บเห็ดขายเป็นอาชีพหนึ่งจ้ะ รายได้ที่ต่อเก็บเห็ดขายในส่วนหนึ่ง สามารถที่ ต่อเก็บสะสมไว้สามารถได้ไปซื้อ อ่า ที่อยู่เมืองไทยได้เลยนะจ๊ะเนี่ย มันบ่แม่นอาชีพเล่นๆจ้ะอาชีพเก็บเห็ดเนี่ย ที่ต่อเก็บเห็ด ที่ต่อทำต่อต้องเก็บให้ได้หลายมากที่สุดเท่าที่สิหลายได้ แล้วก็เก็บให้เร็วที่สุดเท่าที่สิเร็วได้นะจ๊ะพี่น้อง บ่แม่นสิมา อ่า ถ่ายแบบ แม่นอยู่จ้า ต้อมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งถ่ายถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำแต่แบบว่า ต้อก็ต้องเอาความเร็วนำจ้า บ่แม่นบ่แม่นงกดีนะจ้าพี่น้อง แต่แต่แบบว่า เห็ดสร้างรายได้นะคะพี่น้องจ๋า ต้อเคยได้อยู่ได้กินย้อนเห็ดตัวนี้ตั้งแต่มาอยู่ มาอยู่ Tohsweden ใหม่ๆที่ต้อทันได้มีงานทำต้อก็แล่นเข้าป่านี่ล่ะจ้ะ แล่นเข้าป่าหาเก็บเห็ด เก็บเห็ดไว้ มีเงินใช้มีเงินกิน มีเงินอ่าซื้อของให้ลูกที่ตอนตอนมาใหม่ๆตอน สิบห้าสิบหกปีที่แล้ว ที่ต้อทันได้มีงานทำต้อก็ รอแต่หน้าฮ้อนที่เห็ดสิมาแล้วต้อก็เก็บอย่างเดียวเก็บเห็ดจนกว่าเขาเลิกซื้อจ้ะ ต้อถึง บอกว่าต้อรักอาชีพนี้มาก อาชีพเก็บเห็ด ของต้อนี่ต้อรักมากเลยจ้ะ ขาดบ่ได้เลยคือการเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องจ๋า ยิ่งเก็บก็ยิ่งเพลิน ปวดหัวมัวเก้าแลนเข้าป่าเซาปวดหัวทันทีเลยจ้ะอากาศที่เนี่ย มันดีสดชื่นจ้า มาเก็บเห็ดเพลินๆนำต้อด้วยจ้าพี่น้องจ๋ามาเก็บเห็ดนำกันจ้า เก็บเห็ดสร้างรายได้ค่ะ บ่เลือกงานอีหยังก็อยู่รอดจ้ะพี่น้องจ๋าเฮาจะเลือกงาน มีอะไรทำไป บ่ต้องเลือกงานจ้างานลำบากงานสำบายมันก็ เป็นงานที่สร้างรายได้ทำความให้ทำให้เฮามีความสุขได้นะจ๊ะพี่น้อง ถ้าชอบแต่งานสำบายมันก็ คือว่าล่ะจ้ะ ถ้าเลือกงาน คนเฮาเกิดมามันเลือกบ่ได้ คือต้อเนี่ยต้อบ่มีความรู้หยัง เป็นคนบ่มีความรู้เป็นคนปึกแล้วก็ ใช้แรงงานมากกว่าสมองจ้ะถ้าถ้าถ้าใช้สมองต้อก็สิปวดหัวของต้อ <laughs> คนใช้แรงงานเนาะจ้ะ ก็เห็นทองคำในป่า ที่เห็นที่เห็นต่อมามือนี่มือเดียวบ่บ่บ่เป็นมาคนเดียวดิจ้า ต่อมาสองคนเหมือนเดิมจ้า แต่กำลังค้นไปหาทองคำในป่าจะไปหาเห็ดเหลือง ป่านี่มันสิเป็นป่าเห็ดเหลืองจ้า ท่านสิมาเน้นเก็บเห็ดเห็ดเหลืองจ้า เห็ดเหลืองก็ยังเหลือเต็มอยู่คือเก่าอยู่จ้าพี่น้องส่วนต่อก็สิหาเก็บเห็ดดำให้พี่น้องเบิ่ง แต่คุณชายวิ่งหาเห็ดเหลืองจ้า คุณชายของต่อ เพิ่นไปหาเก็บเห็ดเหลืองจ้ามันเป็นป่าเห็ดเหลืองโดยเฉพาะ ป่านี่จ้า เพราะว่าเห็ดดำมันราคาถูกเราเราต้องมาหา หาเห็ดเหลืองเพิ่มนำจ้าหาเห็ดเหลืองเพิ่มก็ก็สิได้ค่าน้ำมันรถเพิ่มเติมก็สิบ่ขาดทุนปานใด พี่น้อง เก็บจังซี่ไปแล้วตอน นั่นต่อก็สิไปนั่งตัด ขากันนั่งเม้าม้อยกับสามีกันที่บ้าน ดื่มกาแฟกันไปนำ เม้าม้อย หยอกล้อกันไปนำเนาะพี่น้องเนาะ คุยกับพี่น้องไปนำ ดึงดึงไป เอาจำนวนไปออกจากป้ายมันได้หลายที่สุดเท่าที่สิหลายได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ว่าช่วงนี้มันก็มืดไวซะแล้วเขาก็เก็บเก็บไปแล้วก็ไปนั่งคุยกันอยู่บ้านต่อ ขอให้ได้จำนวนออกไปจากป่าหลายๆเขาก็โอเคแล้วจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ perfect นั่งลากไปน้ำมันนี่ล่ะ ลากถัง ลากถังค้านไปน้ำยังซี่ล่ะจ้ะ ทางบ้านเขาก็สิเกี่ยวข้าวแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นแม่ของต่อเพิ่น อันโทรมาหาต่อตา เศร้าๆนะ อยากให้อีหลาอยากให้อีหลาเบิ่งข้าวเพิ่นว่าเด้ อยากให้อีหลาเบิ่งข้าวข้าวงามคักปีนี้ อยากให้มาเกี่ยวข้าวเด้เพิ่นว่า โอ้ย มันก็บ่ได้ไปเกี่ยวแล้วเนาะ ค่ายากเก็บเห็ดเห็ดนาเห็ดนาเห็ดอยู่ทางพี่อยู่ <laughs> เห็ดนาเห็ด ทางบ้านเห็ดนาข้าวทางพี่เห็ดนาเห็ดเด้อจ้า ทางนี้เห็ดนาเห็ดอยู่พี่อยู่จ้า อยู่ดีมีแห้งสิไปหาดอกเด้อยายเอ้ย หาเงินหาทองก่อน หาค่าตั๋วเครื่องบินก่อนค่าตั๋วก็แพงคักเนาะพี่น้องเอ้ยสิไปหาหาสู้กันแต่ละเทีย ก็ลำบากลำบาก บ่คือตะกี้ ตะกี้มันบ่แพง อยากไปเวลาใดก็ได้ ค่าตั๋วมันบ่แพงอยากไปหากันเวลาใดก็ได้โอ้ยซื้อตั๋วปุ๊บมันอยากขึ้นอยากไปก็ซื้อตั๋วปั๊บ อันนี้ต้องเบิ่งก่อนว่า ไปได้บ่น้อเพิ่นว่า ไปแล้วกลับมาสิกินหยังน้อเพิ่นว่า มันก็มีหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะปัจจัย ปัจจัยคนเฮา โอ้ย แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เหงาเห็ดก่อนนะ โอ้ยขาด